ท่านผู้ชมก็ถือได้ว่าภาพใหญ่เนี่ยก็เราผ่านพ้นช่วงสงกรานต์มาแล้วนะครับมีซุปเปอร์โพล
ใช่
นะครับ ทางคุณนพดล กนิกาผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับเรื่องสังคมเศรษฐกิจและการเมืองในสายตาประชาชนเขาสำรวจ 15-19 เมษายน ก็เอาดูบางหัวข้อนะครับดัชนีความสุข ของคนไทยหลังสงกรานต์ก็พบนะครับว่า ส่วนใหญ่ก็คือร้อยละ 40.7 กลับมารู้สึกทุกข์เหมือนเดิม นะถึงทุกข์มากทุกข์เหมือนเดิมจนถึงทุกข์มากขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีงานทำสุขภาพก็ไม่ดีมีปัญหาครอบครัวยาเสพติดมลพิษความวุ่นวายทางการเมืองความไม่ปลอดภัยอันนี้ส่วนใหญ่เลยนะฮะ ร้อยละ 40.7 บอกว่า ผ่านสงกรานต์ไปแล้วก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิมนะครับ 24.8 กลางๆฮะรู้สึกกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์ 34.5 สุขเหมือนเดิม มีความสุขเหมือนเดิมถึงเพิ่มขึ้นเพราะความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวอาชีพการงานด้วย นี่นะฮะ อีกหัวข้อหนึ่ง ถามถึงความรู้สึกปลอดภัยและความรู้สึกตื่นตกใจต่อคนหรือเจ้าหน้าที่รัฐติดอาวุธ พบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 68.2 นะฮะรู้สึกตกใจไม่เชื่อมั่นต่อเจ้าหน้าที่เมื่อเห็นกลุ่มคนขบวนการออกมาคุกคามประชาชนและก่อความไม่สงบในที่สาธารณะ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความหวาดกลัวต่อภัยเศรษฐกิจอันนี้หัวข้อหนึ่งนะฮะ ส่วนใหญ่ร้อยละ 81.9 กลัวเงินไม่พอใช้กลัวว่าเศรษฐกิจจะแย่กลัวว่าข้าวของจะราคาแพงค้าขายไม่ดี ร้อยละ 75.2 กลัวเงินออมเงินเก็บลดลงกลัวว่าเงินจะหมดนะครับร้อยละ 62.2 กลัวนโยบายรัฐบาลทำไม่ได้จริงกลัวนโยบายของรัฐมีผลต่อเงินในกระเป๋า ร้อยละ 61.8 กลัวสงครามการค้าโลก กลัวราคาน้ำมันพุ่งกลัวภาษี 53.5 กลัวตกงานกลัวถูกลดเงินเดือนนี่นะฮะ แล้วก็ เขา ถามเรื่องนี้นะครับความนิยมต่อแพทองธารนายกรัฐมนตรี ผลสำรวจนะฮะ ร้อยละ 60.3 เชื่อมั่นมากถึงมากที่สุดต่อนายก เพราะนโยบายตอบโจทย์ช่วยเหลือคนรายได้น้อยแก้ปัญหาเศรษฐกิจเป็นผู้หญิงคนรุ่นใหม่เก่งทำงานเร็วได้บารมีพ่อภาพลักษณ์ส่วนตัวรักครอบครัวดูดีมีสง่าคิดอ่านพูดทันสมัยสื่อสารตรงประชาชนและปรับตัวเก่ง อันนี้ของผลสำรวจของวิจัยโพล วิจัยซุปเปอร์โพลเนี่ยนะฮะ 24.8 เชื่อมั่นน้อยถึงไม่เชื่อมั่นนะฮะเพราะขาดประสบการณ์เป็นเครือข่ายตระกูลการเมืองยังไม่เห็นผลงานชัดเจนมีหลุดอารมณ์ดูไม่ดีนะครับกังวลผลของนโยบายบางอย่าง ยังไม่เด็ดขาดและเห็นแก่พวกพ้องอย่างนี้เป็นต้น นี่นะฮะ
เทศกาลงานสงกรานต์ทุกทิศที่ยังเหลืออยู่ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะที่เรียกว่าวันไหลนั้นก็คงจะ หมดแล้วล่ะฮะเหลืออีกที่เดียวเท่านั้นนะนับจากนี้ไปก็คือ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็คือสงกรานต์พระประแดงนอกนั้นก็น่าจะจบแล้วนะไม่น่าจะมีแล้วอย่างเมื่อ วันสองวันนี้ก็ยังมีอยู่ที่ วันไหลบางเสร่นะฮะ วันไหลบางเสร่ผู้สื่อข่าวรายงานมานะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะครับก็มีพิธีมีการเล่นน้ำมีการสรงน้ำพระนะฮะมีการรดน้ำผู้สูงอายุ แล้วก็ประชาชนนะครับในพื้นที่ก็เล่นน้ำสงกรานต์กันเหมือนกับพื้นที่อื่นแหละฮะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นรถกระบะนำถังน้ำนะฮะ ขึ้นหลังรถแล้วก็ไปร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กับเด็กๆนะตามท้องถนนนะครับ ก็ทำให้การจราจรที่บางเสร่นะฮะหนาแน่น เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สัตหีบก็นำกำลังลงพื้นที่ดูแลความปลอดภัยนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศที่บางเสร่ฮะ จังหวัดชลบุรีฮะบางเสร่ตำบลเป็นชื่อตำบลนะฮะตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบนะครับ แล้วก็ ที่สมุทรปราการนะครับ ที่สมุทรปราการบรรยากาศนะครับ การสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ท้องถิ่นของเทศบาลบางเสาธงในงานรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ ในชุมชนนะครับ อยู่ที่ลานหลวงพ่อนาคในเขตเทศบาลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผู้นำชุมชนหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจำนวนมากก็มาร่วมงานนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นนะฮะ นี่มีการรำนะครับอยู่ตรงลานหลวงพ่อนาคฮะท่านผู้ชมฮะ นี่ครับ ก็มีการจัดงานกันขึ้นมานะฮะ อันนี้เนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องของการสาดน้ำอะไรนะฮะแต่เป็น
อืม
มีการรดน้ำนะฮะ รดน้ำดำหัวและขอพรผู้สูงอายุแต่ก็มีการเล่นสงกรานต์บ้างแหละฮะ นะฮะนี่ครับ แถวเคหะบางพลีนะฮะบางเสาธงนะครับ แล้วก็ ที่พิจิตรท่านผู้ชมฮะ อันนี้ก็แบบ เป็นประเพณีที่แปลกพอสมควรเราอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นนะฮะ ที่จังหวัดพิจิตรจัดงานประเพณีนะฮะยกธงเลิกสงกรานต์นะยกธงเลิกสงกรานต์นะ ซึ่งสงกรานต์เนี่ยมีการเล่นสาดน้ำมาตั้งแต่วันที่ 13 14 15 นะครับ ซึ่งบางจังหวัดก็ยังมีการเล่นกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เมื่อวานนี้ที่พิจิตรมีงานประเพณียกธงเลิกสงกรานต์ก่อนเข้าสู่ฤดูฝนเพื่อเป็นการบอกกล่าวชาวบ้านและพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับว่าถึงเวลากลับเข้าสู่การทำงานแล้วเข้าสู่โหมดการทำงานแล้วนะครับ อันนี้จัดขึ้นที่ลานวัดหนองสโหนครับ ตำบลหนองสโหนอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปร่วมด้วยผู้ว่าจังหวัดพิจิตรเป็นสุภาพสตรีนะครับ คุณธนียานายพินิจนะครับ มีผู้นำชุมชนมีชาวบ้านนะครับ สืบสานประเพณีการประกาศบอกเลิกวันสงกรานต์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวเข้าสู่ช่วงทำมาหากินนะครับ ก็จะเห็นนะช่วยกันเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ก็ยกธงสาวธงประดับธงแล้วก็นำไปผูกกับปลายไม้ไผ่สูงประมาณสัก 4-5 เมตรนะฮะ ชาวบ้านก็แห่ช่วยกันนะฮะ เอาธงจากหมู่บ้านตัวเองนะฮะเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วก็มีการร้องรำทำเพลงนะฮะสนุกสนาน ซึ่งถือเป็นการบอกเลิกวันสงกรานต์นะครับ ประเพณีนี้ไม่ใช่ประเพณีใหม่ท่านผู้ชมฮะไม่ใช่ประเพณีใหม่เป็นประเพณีโบราณของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่ง ซึ่งอพยพมาตั้งรกรากเป็นชาวไร่ชาวนาที่แห่งนี้ นะครับ เป็นประเพณีที่มีมานานแล้วนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะนึกว่าแบบ เพิ่งจัด
อืม
แต่ในยุคเมื่อก่อนการสื่อสารไม่ได้ละเอียดขนาดนี้นะฮะเราก็ไม่ทราบ ก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันว่าที่พิจิตรมีพิธีโบราณชื่อยกธงเลิกสงกรานต์ นี่ มีอะไรแปลกๆเราก็นำมานำเสนอให้นะฮะ ล้วนแล้วแต่เป็นประเพณีฮะเป็นประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น ซึ่งได้รับการสืบทอดต่อกันมานะฮะ
ครับ